I don't wanna let you down. It's the only thing I think about every morning. You know my life ain't figured out, but I promise if you stick around it'll never get boring. We'll spend nights, cheap red wine, look at flats even though we can't afford 'em. I don't wanna let you down.
สวัสดีค่ะสวัสดีมาเจอกันที่ช่อง GamiiZ แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวลิปซองออกใหม่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ลิปซองออกใหม่ของ Smooto นะคะ Smooto Blogger Perfect Lip พิเศษมาก เพราะว่าเขาทำ collaboration นะคะ กับบล็อกเกอร์ มีบล็อกเกอร์ด้วยกันทั้งหมด สาม ท่านนะคะ นั่นก็คือพี่สายป่านนะคะ พี่ Eyeta แล้วก็พี่ Amy Kitiya นะคะ Blogger Perfect Lip Collection นี้ที่เขาออกมานะคะ ที่พี่เขาเลือกจับคู่สีมาให้เราแล้วว่าเฮ้ยสีไหนเนี่ยใช้แล้วปังใช้แล้วปัวนะคะแล้วทาสีเขาเดี่ยวๆได้แล้วคือสามารถนำเขามาผสมสีกันนะคะ ทาเป็นสีปาก ombre แบบเบอร์เบอร์สวยๆได้เลยนะ คือคุ้มมากราคา หกสิบเก้า บาท แต่ว่าเพื่อนๆได้ทั้ง สอง สีเลยนะคะ สามารถใช้บนตาก็ได้แก้มก็ได้ปากก็ได้นะคะ รุ่นหนึ่งที่เม็ดสีชัดเจนมากติดทนนานกลบริมฝีปากได้มิดชิดนะคะ แล้วก็เพื่อนๆมีร่องปากเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย คือทาแล้วเนียนมาก เราจะมาสวอชให้เพื่อนๆดูกันว่าสวอชมาแล้วสีปังขนาดไหนได้มีโอกาสลองเล่นไปแล้วสีสวยมากนะคะ พี่ Amy Kitiya นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะ สี สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ Honey Mocha นะคะ แล้วก็ สี่ศูนย์สอง Tropical Orange นะ
You, you should have seen the way that you bloom. I think I saw your face in the moon. I promise I'll be with you as soon as I find a way up. Yeah. 'Cause you, you're farther than a kiss on the phone. There's things about you I'll never know. I hope that one day we'll be in love when you're not far away.
ของพี่สายป่านนะคะ จะเป็นสี สี่ศูนย์สาม นะคะ Coral Rose สี่ศูนย์สี่ Burgundy Red นะคะ
Cross my heart and hope to die. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. When I go to sleep at night. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. I find another reason I
ของพี่ Eyeta นะคะ สี่ศูนย์ห้า Warm Peachy นะคะ แล้วก็ สี่ศูนย์หก Brick Wine
paradise, yeah, without you by my side. Imagine I walk through your doorway. Imagine skipping all the foreplay. Imagine all the stars in one place. 'Cause you, you really make me wanna fly. You cross my heart and hope to die.
Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. When I go to sleep at night.
หมดไปแล้วนะคะสำหรับสวอชสีแกมตั้งใจเปลี่ยนลุคตามพี่ๆเขาเลยนะคะสามสีก็ต้องสามลุคใช่ไหมก็พยายามให้ได้มากที่สุด ไม่รู้ว่าจะเหมือนไหมนะคะนะอันนี้พี่เอมี่พี่ไอตานะคะแกมชอบทั้งสามสีเลย เป็นสีที่สวยมากแกมชอบคอลเลกชันนี้เพราะว่าสีเขาไม่ได้นูนแล้วก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไป มีความรู้สึกว่าคนทุกผิวสามารถใช้ได้นะคะทาตัวนี้คือแบบสวยมากสวยมากนะ อยากให้ทุกคนไปลองนะคะ ราคา หกสิบเก้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะเมื่อคนไหนนะคะมีคำถามอะไร หรือว่าไปลองลิปตัวไหนของคอลเลกชันนี้มาแล้วสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้านะคะ วันนี้กันไปนะคะสวัสดีค่ะ